เรื่องศพไม่ยอมเผา ไฟติดติดดับดับ Ghost Time Radio กดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ควันธูปคลุ้งทั่วเมรุวัดป่าภูผามืดในยามค่ำคืน ลมพัดแรงจนเปลวเทียนที่จุดไว้รอบเมรุแทบจะดับลง ฉัน เดช สัปเหร่อวัยเก๋าที่ทำงานมานานกว่า ยี่สิบ ปี กำลังจ้องมองไปที่ศพหญิงสาวในชุดนักเรียนที่วางอยู่บนเชิงตะกอน นี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะ เสียงเปียก ลูกมือของฉันสั่นสะท้าน ไฟไม่ยอมติดเลย ฉันพยักหน้าโดยไม่ละสายตาไปที่ศพ นางสาววรรณา อายุเพียง สิบเจ็ด ปี ตายจากอุบัติเหตุรถชน แต่มีเรื่องแปลกๆมากมาย ตั้งแต่ศพมาถึงเมรุ ครั้งแรกที่จุดไฟ เปลวเพลิงลุกโชนเพียงวินาที ก็ดับสนิท เหมือนมีใครมาเป่า ครั้งที่สอง ไฟลุกขึ้นมา แต่กลับหันเหไปเผากองฟืนด้านข้างแทน และตอนนี้ ครั้งที่สาม แม้จะเติมน้ำมันเพิ่ม ไฟก็ไม่ยอมลุกเลย พี่ ผมว่าเราควรเรียกพระมา เปียกกระซิบ รออีกนิด ฉันเดินเข้าไปใกล้เชิงตะกอน วางมือลงบนหน้าอกศพที่เย็นชื้น เธอมีอะไรอยากบอกไหม ทันใดนั้นเอง มือของศพกระตุก นิ้วมือที่เคยแนบสนิทกับลำตัว ขยับมาจับข้อมือฉันไว้แน่น เปียกกรีดลั่น ขณะที่ฉันพยายามดึงมือออกมา แต่ทำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันร้องออกมา แล้ว suddenly ภาพประหลาดประหลาดวิ่งผ่านสมองฉันเหมือนฟ้าผ่า ฉันเห็นหญิงสาวคนนี้ วันนา กำลังวิ่งหนีใครบางคนในเวลากลางคืน เธอสะดุดล้ม แล้วมีเงาดำขนาดใหญ่ เข้ามาทับเธอ นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ ฉันร้องออกมาโดยไม่ตั้งใจ มือที่จับอยู่คลายออก ศพวันนาหมดแรงไปพร้อมกับน้ำตาเลือดที่ไหลออกมาจากตา เปียกยืนสั่นเหมือนใบไม้ พี่ เราต้องทำยังไง ฉันมองไปที่กองฟืน แล้วเกิดความคิดอันหนึ่ง เรียกพ่อแม่เธอมา และตำรวจด้วย หนึ่งชั่วโมงต่อมา พ่อแม่วันนามารออยู่หน้าเมรุด้วยใบหน้าวิตกกังวล ตำรวจสองนายที่ตามมาก็ดูสงสัย คุณแน่ใจนะว่าศพเห็นภาพนั้น ตำรวจหนุ่มถาม ผมแน่ใจมาก ฉันตอบ เธอกำลังถูกไล่ล่า แม่วันนาร้องไห้ พร้อมพูดว่า ที่โรงเรียนมีครูคนหนึ่งแอบตามลูกฉันมานานแล้ว ทุกคนหันไปทางเดียวกัน เมื่อมีเสียงรถมาจอดด้านนอก ครูใหญ่โรงเรียนวันนากำลังเดินเข้ามา ผมมาแสดงความเสียใจ เขาพูด แต่สายตาเย็นชา ทันใดนั้นเอง เปลวเทียนทุกเล่มในเมรุดับพร้อมกัน อากาศรอบตัวเย็นเยือกเยือก ร่างของวันนาลุกขึ้นนั่งบนเชิงตะกอน คุณ ครูใหญ่ร้องลั่นก่อนจะถอยหลัง ศพวันนาชี้มือที่กำลังเปื่อยยุ่ย ไปที่ครูใหญ่ น้ำตาเลือดไหลไม่หยุด ตำรวจจับกุมครูใหญ่ทันที ขณะที่พ่อกับแม่วันนาร้องไห้กอดร่างลูกสาว ลูกรัก แม่ร่ำไห้ แล้วเหตุอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ร่างของวันนาค่อยๆนอนลงตามเดิม เปลวเทียนทุกเล่มลุกขึ้นเอง ใบหน้าของเธอดูสงบขึ้น ฉันจุดไฟเผาศพอีกครั้ง คราวนี้ไฟลุกโชนอย่างง่ายดาย ขณะที่เปลวเพลิงลุกท่วมร่างวันนา ฉันเห็นเงาร่างหญิงสาวยืนอยู่ริมเมรุ ยิ้มให้แล้วค่อยๆจางหายไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ครูใหญ่สารภาพว่าฆ่าวันนา เพราะเธอปฏิเสธไม่ยอมเป็นชู้กับเขา ส่วนฉัน ตั้งแต่นั้นมา ก่อนเผาศพใดๆ ฉันจะถามเสมอว่า คุณมีอะไรอยากบอกไหม และบางครั้ง ฉันอาจได้ยินคำตอบเป็นเสียงกระซิบเบาๆ ในลม
เรื่องสยอง ศพขยับได้เอง ทั้งที่ยังไม่เผา Ghost Time Radio กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะนะนะ อากาศในห้องเย็นชื้นจนขนลุก ไฟสีขาวอมฟ้าที่ติดอยู่บนเพดานกระพริบเป็นระยะ เสียงเครื่องทำความเย็นทำงานดังเอียดอาร์ตคล้ายเสียงครวญครางของใครสักคน สัปเหร่ออย่างฉันผู้ชายวัยกลางคนที่ทำงานในเมรุมาเกือบสิบปี เคยชินกับบรรยากาศแบบนี้ แต่คืนนี้มีอะไรบางอย่างแตกต่างไป ศพที่เพิ่งนำเข้ามาเมื่อบ่ายแก่ๆ เป็นชายวัยประมาณ สามสิบ ปี ใบหน้าซีดเซียวด้วยความตาย แต่ปากยังคงยิ้มเย็นชื้นอยู่อย่างน่าประหลาด แผลกระหน่ำเต็มร่างบอกเล่าถึงการตายที่โหดร้าย อาจจะเป็นอุบัติเหตุรถชนหรือถูกทำร้าย ใครจะรู้ งานของฉันคือเตรียมศพให้เรียบร้อยก่อนส่งไปเผาในวันรุ่งขึ้น ตอนแรกทุกอย่างก็ปกติ ฉันล้างศพ เช็ดตัว แต่งหน้าให้ดูสง่างาม แล้วจัดท่าให้เขานอนแหนบมือทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว ระหว่างทำงาน ฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาใครสักคนจ้องมาที่หลังตลอดเวลา แต่เมื่อหันไปมองรอบๆห้องเย็นที่แสงสลัว ก็ไม่มีอะไรนอกจากร่างไร้ชีวิตอีกสี่ห้าร่างที่รอการจัดการ แล้วมันก็เกิดขึ้น หลังจากเสร็จสิ้นงานและกำลังจะปิดประตูห้องเย็น ฉันเหลือบมองศพชายคนนั้นอีกครั้ง มือขวาของเขาที่เคยแนบลำตัว ตอนนี้ขยับมาวางอยู่บนหน้าท้องแล้ว เฮ้ย ฉันสะดุ้งจนเกือบกระแทกประตู ใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมาจากอก นี่ฉันเพิ่งจับท่าเขาไม่ใช่เหรอ หรือว่าจำผิด ด้วยความไม่แน่ใจ ฉันจึงเดินกลับเข้าไปใกล้ศพอีกครั้ง มองดูมือของเขาอย่างละเอียด นิ้วมือที่เคยเหยียดตรง ตอนนี้กำลังขยับงอเข้าหาลำตัวช้าๆ เหมือนคนนอนหลับกำลังขยับตัว ไม่ ไม่ใช่ ฉันพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพราะกล้ามเนื้อหดตัวหลังตาย หรือผลจากอุณหภูมิในห้องเย็น แต่แล้วเปลือกตาของศพก็กระตุก ตาของเขากำลังจะเปิด ฉันถอยหลังจนชนผนัง หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองสุก ปากที่เคยยิ้มอยู่เดิมค่อยๆขยับกว้างขึ้น ช่วยฉัน เสียงกระซิบแหบๆดังออกมาจากปากศพ โดยที่ริมฝีปากไม่ได้ขยับ สามชั่วโมงก่อนหน้านั้น ฉันเพิ่งคุยกับเพื่อนร่วมงานอีกคน เปียก สัปเหร่อหนุ่มที่เพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน เกี่ยวกับศพชายคนนี้ พี่ศพนี้แปลกๆนะ เปียกกระซิบขณะยกศพขึ้นโต๊ะ ตอนรับมาจากโรงพยาบาล พยาบาลบอกว่าเขาตายมาแล้วสามวัน แต่ร่างกายยังไม่แข็งเลย อาจเป็นเพราะแช่เย็นมาก่อน ฉันตอบไปทั้งที่รู้สึกขนลุกเล็กน้อย แต่แล้วเปียกก็พูดต่อด้วยเสียงสั่นว่า แล้วพี่รู้ไหม ตอนเขาตายตำรวจบอกว่าร่างเขาขาดสมาชิกไปบางส่วน แต่พอมาถึงที่นี่ทุกอย่างกลับมาครบ กลับมาที่ห้องเย็น ศพชายคนนั้นยังคงยิ้มอยู่ ท้องฟ้าข้างนอกเริ่มมืดสนิทแล้ว เสียงลมพัดผ่านช่องระบายอากาศดังเป็นจังหวะคล้ายเสียงคนหายใจ มือของศพขยับอีกแล้ว คราวนี้ช้าๆ ยกขึ้นมาชี้ตรงมาที่ฉัน โอม พระสัง ฉันเริ่มสวดมนต์ในใจ แต่แล้วก็สะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงกระดูกแตกดังคราก ศพค่อยๆลุกขึ้นนั่ง กล้ามเนื้อที่เคยซีดเซียวเริ่มมีสีชมพูขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเลือดกำลังไหลเวียนอีกครั้ง คุณ คุณยังไม่ตายเหรอ ฉันถามด้วยเสียงสั่น แต่แทนที่จะตอบ ศพหันมามองฉัน แล้วยิ้มกว้างจนมุมปากเกือบฉีกถึงติ่งหู ฉันตายแล้ว เสียงพูดออกมาจากศพ ทั้งที่ปากไม่ได้ขยับ แต่ฉันยังมีเรื่องที่ต้องทำ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ทันใดนั้นเอง ภาพเหมือนคลื่นอิเล็กทริกวิ่งผ่านสมองของฉัน ภาพเหตุการณ์ก่อนชายคนนี้ตายปรากฏขึ้นชัดเจน เขาไม่ใช่เหยื่ออุบัติเหตุ เขาเป็นนักสืบที่กำลังตามคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ก่อนตายเขาติดตามฆาตกรมาถึงโรงพยาบาลแห่งนี้ แล้วพบว่าฆาตกรคือสัปเหร่อที่นี่ด้วยกัน คุณ คุณพยายามจะบอกอะไรผม ฉันถามด้วยเสียงแตก ศพชี้ไปที่มุมห้องเย็น ตรงนั้นมีตู้เก็บอุปกรณ์เก่าๆอยู่หลังหนึ่ง ด้วยความกลัวที่ถูกแทนที่ด้วยความอยากรู้ ฉันเดินไปเปิดตู้ และสิ่งที่เห็นทำให้น้ำลายแห้ง เป็นกล่องกระดาษที่มีรูปถ่ายทุกเหยื่อที่ฆาตกรสังหาร และในนั้นมีรูปของเปียกยืนอยู่ข้างศพแต่ละร่างด้วย จบเกม เสียงประตูห้องเย็นเปิดทันที เปียกยืนอยู่ตรงนั้นด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป จากคนขี้อายกลายเป็นชายหนุ่มตาเย็นชา พี่